รักที่เธอบอกรักฉันรอลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมนะเราแค่รักกันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน ภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันเราเธอจะจำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม
เวลาเหมือนกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเพราะความทรงจำของเธอยังอยู่เสมอไม่เคยจางเวลาไม่อาจจะลบอะไรก็ไม่อาจจะกลบเสียงของหัวใจที่คงบรรเลงมันจะเป็นอย่างเพลงที่ไม่มีวันจบอ้อ
ของเธอ จะไม่ปล่อยให้หายไป แต่เสียงของเธอจะยังคงดังในหัวใจเพราะพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปคำว่ารักคงไม่หายไปตามเวลา No คำว่ารักที่เธอบอกรักฉันรอลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมนะเราแค่รักกันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำ ภาพสุดท้ายที่ตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉัน เราเธอจะจำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอได้ฉัน เธอได้ฉัน ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน ภาพสุดท้ายที่ตอนที่เธอมองมาในดวง ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน ภาพสุดท้ายที่ตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉัน เราเธอจะจำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอได้ฉัน ฉันจะจำกับภาพที่เรารักกัน ภาพสุดท้ายที่ทำให้เธอมองมาในดวงตาฉันภาพเธอ ที่จำเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม
ขอเสียงดังๆต้อนรับพี่เจฟซาเตอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เยี่ยมเลยครับ
โอ้โห
ขอเสียงคนเสาหน่อยครับ
นี่ โอ้โห โอ้โห
เพราะว่า
แหมวางวงมันแทบไม่ทันกันเลยเดียว ครับผม
เขาสวิชได้
โอเค
ครับผม
ครับ
หนีด้อมแบบเนียนๆตำรวจจับไม่ได้
ครับก็ไหนพี่เจฟมาให้พี่เจฟแบบว่าฝากผลงานหน่อยดีกว่าว่าช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ครับผมก็ ช่วงปลายปีแล้วนะครับผมก็จะมี อี พี ใหม่มาครับผม ก็ฝากเพลง ยังไม่ออกเกือบพูดแล้ว ฝากเพลง ที่จะปล่อยมาในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
นี่
ผมฝากน้องๆ LYKN ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถึงจะเป็นคอนเสิร์ตเขาเองก็ตามนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ฝากฝากพวกผมในพื้นที่ครับ
ฝากในคอนเสิร์ตของตัวเองครับ
นี่ไง แต่เมื่อกี้ก็ตามไปครับพี่เจฟ ครับผม โอ้โห พี่เจฟครับ ผมไปดูเป็นลูกกระจอกพี่ยังไงไม่รู้ครับตอนนี้
ครับตามครับตาม
นี่แต่
โอ้ยิ่งเป็นกระจกเลยอีกที่อะไร
อย่าถ่ายครับอย่าถ่ายครับ
บริการเหรอบริการ
อย่าถ่ายครับอย่าถ่าย อ่ะก็ ครับผมเหมือนที่บอกว่า พวกเราเนี่ยเป็น
เขาบอกว่าคนที่สวยที่สุดมักจะมาช้าเสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือต้องบอกก่อนว่าเพลงต่อไปเนี่ย
ฉันในฝนตกกันกัน อีกดวงใจ ฝนร่วงโรยรักร่วงโรย ไม่มีรักฉันจากใจ จากผู้ใด แต่เหลือฉันได้เพราะเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป ขังฉันอยู่ในกรงน้ำตา แต่เธอพาใจฉัน มา แต่เมื่อฉันได้พบเธอ หมุนสักทีที่เธอนั้นก็เปลี่ยนไป จาก จะไปแต่เมื่อฉัน มี เธอ อยู่ อย่ามาฟ้องเธอ ให้ความรักเราสองคงไว้ มันดอกหากเท่าไร หากเท่าไร จงยื่นมือให้ฟ้าเธอ ฝันที่เธอระวังและเราดังนั้น หากว่าได้เจออายุ ก็ไม่รู้สักเท่าไร ต่อให้ฟ้า สายใจ และที่เธอ ตอบฉันหากเท่าไร หากเท่าไร จงเป็นเราอย่าฟ้ากันเลย ขอแค่มีเธอทุกทุกวันก็มัน เหลือ เพียง